เรียนรู้คำศัพท์เรื่อง กระดาษนี้มีที่มา สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ในเรื่อง กระดาษนี้มีที่มากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากคำว่า ข่อย หมายถึง ชื่อไม้ต้นขนาดย่อม ใบสาก ใช้ขัดถูได้ ส่วนเปลือกใช้ทำกระดาษ เรียกว่า กระดาษข่อย เขม่า หมายถึง ละอองดำๆ ที่เกิดจากควันไฟหรือดินปืน จารึก หมายถึง เขียน หรือจารให้เป็นรอยลึก เป็นตัวอักษร หรือภาพ บนแผ่นหิน โลหะ หรือดินเป็นต้น จินตนาการ หมายถึง การสร้างภาพขึ้นในใจ เทคโนโลยี หมายถึง วิทยาการที่นำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางปฏิบัติ และอุตสาหกรรม ใบลาน หมายถึง ใบของต้นไม้ชนิดหนึ่ง คล้ายต้นตาล ใช้จานหนังสือ ทำหมวกเป็นต้น ปาปิรุส หมายถึงชื่อกระดาษชนิดหนึ่ง ทำจากต้นอ้อชนิดหนึ่ง ผ้าฝ้าย หมายถึง ผ้าที่ผลิตจากใยของต้นฝ้าย พ่อขุนรามคำแหง หมายถึง พระนามของพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยกรุงสุโขทัย ทรงเป็นผู้ประดิษฐ์ลายสือไทย พีระมิด หมายถึง สิ่งก่อสร้างสำหรับใช้เป็นที่ฝังพระศพของกษัตริย์อียิปต์โบราณ ที่มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านข้างทั้งสี่เป็นรูปสามเหลี่ยม มีปลายสุดไปบรรจบกันที่ยอด มัมมี่ หมายถึง ศพอาบน้ำยา ป้องกันไม่ให้เน่าเปื่อย ของชาวอียิปต์โบราณ ที่เชื่อว่า วิญญาณของผู้ตายจะกลับฟื้นคืนมาได้อีก ยูคาลิปตัส หมายถึง ชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง ใบของมันนำมาสกัดทำเป็นยา ส่วนต้นนำมาทำเยื่อกระดาษ ลูกฟูก หมายถึงเรียกกระดาษที่มีลอนของฟูก โลหะ หมายถึงธาตุที่ถลุงจากแร่แล้ว เป็นตัวนำไฟฟ้าและความร้อนที่ดี ศิลปะ หมายถึง ฝีมือทางการช่างที่วิจิตรพิสดาร ศิลาจารึก หมายถึง หลักศิลาที่บันทึกเรื่องราวในสมัยก่อน โดยการใช้เหล็กแหลมเขียนหรือสกัดลงบนแผ่นหิน สมุดไทย หมายถึง เรียกสมุดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทำจากกระดาษข่อย พับกลับไปกลับมาทางขวาง คล้ายผ้าจีบ มีทั้งกระดาษสีขาวและสีดำ สลัก หมายถึง ทำให้เป็นรูปหรือลวดลายด้วยสิ่ว สา หมายถึง ชื่อกระดาษที่ทำจากเปลือกต้นกระสา สารเคมี หมายถึง สารที่รวมตัวกัน โดยอาศัยปฏิกิริยาเคมี นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันมากมาย เช่น นำมาทำเป็นน้ำยาเคมีลบรอยเปื้อนเป็นต้น น้องๆ คะ ถ้าน้องๆ คนใดอยากฝึกเปิดพจนานุกรม สามารถกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ น้องๆ คะ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องคำศัพท์กันพอสมควรแล้ว น้องๆ คะ น่าเสียดายจังเลยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว พี่ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ